ช่วงที่แล้วแข่งเย็บกระดุมกันมา ผลออกมาว่าสาวแป้งมีคะแนนนำไปก่อน ช่วงนี้จะมาแข่งแพ็คของส่งลูกค้า ขอแอบบอกว่าคะแนนเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเป็นสองเท่าซะด้วย สาววุ้นเส้นอาจมีสิทธิ์พลิกมาชนะก็ได้นะ ว่าแต่รอบที่สองจะแข่งกันยังไงจ้าพี่นกจ๋า
เราจะวัดยังไงกันต่อดีคะ
อ่าหลังจากที่เราทำงานออเดอร์เสร็จใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ต้องมีหน้าที่มาเช็คงานแล้วก็แพ็คของส่งให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าวันเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวนกจะแนะนำแล้วก็สอนวิธีการแพ็คของให้ลูกค้าได้อย่างสวยงามค่ะ
โอเค
ค่ะ เอาเลยค่ะพี่นก
อ่าอย่างแรกนะคะหนึ่งเวลาได้งานมาแล้วก็ต้องเช็คเช็คก่อนว่าเขาติดมาป้ายเป็นป้ายไซส์อะไร
ไซส์อะไร
อ่าไซส์อะไร
S นี่คือ small
ใช่ค่ะ S คือ small แล้วก็เวลาแพ็คของนะคะ
ค่ะโอ้ยพับผ้า
ทำตามนี้เลยค่ะพับผ้าเลยค่ะ
ค่ะ
พับผ้าแบบนี้ทำตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ
พับมาตรงกึ่งกลางก่อนนะคะ
ค่ะ
กึ่งกลางให้เสมอกัน หลังจากนั้นคือพับตรงปลายค่ะพับไปแล้วก็
อ
เป็นแบบนี้ค่ะอ่าแต่เวลาพับเนี่ยเราสังเกตถุงเราด้วยนะคะอย่างถุงอันนี้ก็จะค่อนข้างยาวนิดนึงเอาถุงมาทาบค่ะว่ามันขนาดพอดีกับถุงหรือเปล่าโอเคไหมสวยงามหรือยัง
ื ม ค่ะ อืม
ถ้ายังไม่สวยงามก็คือตัดแต่งนิดหน่อยหลังจากนั้นก็ใส่ถุง
อืม
เอ๊ะอ๋อ
อันนี้มันเป็นถุงลิ้นค่ะ
ถุงลิ้น
ใช่แล้วใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็
อ๋อต้องคว่ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็กลับด้าน
ให้ข้างหน้าอยู่
อ๋อ
ด้านเสร็จปุ๊บกลับด้านเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาให้เป็นแบบนี้
อ๋อแข่งกันง่ายๆ แค่พับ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 แล้วก็ใส่ถุง จากนั้นก็แปะไซส์เสื้อให้ถูกต้องชัดเจน แค่นี้ก็รับไปเลยสองคะแนนต่อหนึ่งตัว ว่าแต่สาวแป้งกับสาววุ้นเส้นจะทำได้คนละกี่ตัว และก็ได้กี่คะแนนเราก็ไปดูพร้อมๆกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เรามีเวลา ห้า นาทีในการพับทั้งหมด สิบ ตัว พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
อ่าเร่งมือกันเลยจ้า ห้านาทีเท่านั้นนะจ้าแม่ค้าทั้งสองเอาละสาววุ้นเส้นเริ่มทาบถุงพลาสติกกับตัวเสื้อแล้วนะจ้าอ่าสาวแป้งดึงถุงออกมาแล้วจ้า ดูสิหูรีลาของเธอนะคะทำมาเป็นละเมียดละไมผิดลุกมากๆเลยเอาละเธอก็เริ่มหยิบแล้วจับจับไป
จะบอกว่าเอ่อที่แพ็คอยู่นี่เป็นออเดอร์ของจริงนะคะพรุ่งนี้จะต้องส่งลูกค้าจริงๆนะ
นั่นไง
เขาสั่งทั้งหมดกี่ตัวคะอันนี้
ยี่สิบตัวค่ะยี่สิบ
ยี่สิบ ตัวแล้วใช้เวลาในการทำกี่วันคะ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะเสร็จ
โอ้โห ดูสิมืออาชีพเนาะเขาทำ
อันนี้นี่ตกตัวเท่าไหร่คะ
อ่าก็ถ้าลูกค้าขายอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
อืม
สาวแป้งเร่งมือหน่อยแหมตอนแรกเนี่ยก็เรียกว่านำไปก่อนนะได้สี่นะสาววุ้นเส้นได้สามคะแนนนะแต่แต่ว่าช่วงนี้คะแนนเขา
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมีออเดอร์ของสามสาวเข้ามานะคะใช่
double นะจ๊ะเขาคูณสองนะจ๊ะใครทำได้หลายตัวมากกว่าคะแนนเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนะจ๊ะสู้ๆจ้า
พับเสร็จแล้วก็คือ
อ๋อ
ลิ้นคืออันนี้เหรอคะ
อ่า
ใช่
อ่า
แน่นอนจ้ะลิ้นต้องอยู่ตรงนั้นจ้ะไม่ใช่ลิ้นแบบลิ้นในปากนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะจ๊ะ
อ๋อมันล็อกข้างในไง
เออนั่นแหละถุงอยู่ลิ้นถุงอยู่ตรงนั้นละจ้ะอ่าทำให้ถูกต้องนะจ๊ะ
อ๋อ เอาเสื้อยัดเข้าไป
อ่าสาวแป้งเริ่มติดป้ายใช้เสื้อละจ้ะเอาให้ถูกข้างนะจ๊ะ
ใช่ ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะ
ขอบอกนะจ๊ะว่าออเดอร์ที่สองสาวกำลังทำอยู่เนี่ยเป็นออเดอร์ของลูกค้าจริงๆนะจ๊ะเรียกได้ว่าใช้แรงงานฟรีจริงอะไรจริงนะจ๊ะเนี่ยพี่นกกูรูของเราเลิศมากจ้า แล้วก็มีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ๊ะขอบอกว่าแต่ผ่านเวลาไปเท่าไหร่แล้วจ๊ะเนี่ยมัวแต่เมาผ่านไปเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
เวลาผ่านไปแล้วสามนาทีเหลืออีกแค่สองนาทีเท่านั้นนะคะ
ว้าย
คือถ้าถุงถ้าถุง
เวลาผ่านไปเร็วมากเลยว้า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 ย
เราไม่อยากให้ถุงมันติด
<laughs> เอาเวลาที่ลองไว้ไว้รีบใส่ถุงดีกว่าไหมจ๊ะอ่าแต่ดูไปดูมาเนี่ยสาววุ้นเส้นก็ดูคล่องขึ้นเยอะนะ
ค่ะ อืม
อะไรที่เป็นงานละเมียดละไมสวยงามนี่ว่านางไม่ได้นะนางทำได้ดีนะ
มันก็ดูไม่ยากนะแต่ทำไมดูพวกเธอดูดู
นู่นหันไปดูด้านซ้ายของจอหนุนด้านซ้ายนี่
ขมักเขม้นดู แต่มันก็แอบผ้ามันลื่นอะเนาะ
เออไม่รู้ว่าเรียกว่าพับผ้าหรือว่า
คือจริงๆแล้วมันไม่ยากหรอกแต่ว่าการพับการพับให้มันได้มาตรฐานเป๊ะๆเดียวกันคือค่อนข้างยาก
ขยำผ้ากันแน่นะจ๊ะ
อืม
แต่ก็ถือว่านางนั่งนิ่งๆได้ขนาดนี้เรียกว่าเจ๋งเป้งมากๆแล้วจ้ะสู้ๆนะเป็นกำลังใจ
แพ็คไปสักประมาณสี่ห้าตัวก็จะเริ่มชินแล้ว
อ๋อ
ให้นะแป้งจ๋า
จะสี่นาทีแล้วนะคะ
โอ้โหตายตาย
ตอนนี้สามนาทีสี่สิบเจ็ด
ตกแทบผ้าแทบขาด
แล้วถุงบางอันมันไม่
วินาที
โอ้นี่ดูผลงาน
เท่ากันเหรอคะพี่
เท่ากันไหมเท่ากันสิ
คร่าวๆนะอ่า
เท่ากันใช่ไหมเพราะว่าอ๋อเบอร์ M กับเบอร์
โอ้โอ้แต่แต่ละโอ้สาววุ้น
S ไง
ใช่ค่ะ M
เส้นน่ะเอาไปพับอยู่บน ตักเลยนะ
M X L คือความยาวไม่เท่ากันค่ะ
จัดแต่งสุดชีวิตสุดเด็ดเอาใจกูรูสุดๆดูสาวแป้ง
ก็จะต้องมากะ กะดูชุดอีกทีนึงอะค่ะความยาวชุดอีกทีนึง
<laughs> พลิกไปพลิกมานะนึกว่าเออนางอยู่โบเบ
อืม
เขียนจะ
สำเพ็งอะไรเงี้ยมาก่อนจริงอ่ะดูซิวิธีการจรดปากกาของสาววุ้นเส้นดูนะอ่ะดู
อันนี้ออกจะคราวนี้ออกจะเป็นแนวบูติกนิด
เขาแปะกันเบาๆแบบนี้เนาะเขาแปะกัน่เบาๆแบบนี้
อันนี้เป็นแนวเอ อ ทำร้านอยู่ที่เอ็มโพเรียมนะคะด้านซ้ายของดิฉันส่วนด้านขวาเนี่ย
วางซ้อนกันให้มันเป็นระเบียบแบบนี้
เอ่อเป็นเรียกได้ว่ากิจการมีมายาวนานแล้วจากดึกดำบรรพ์บรรพบุรุษจะ <laughs> มาจากพาหุรัตของแท้เลย
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เออเห็นไหมล่ะคิดตรงกับฉันเดะเลยนั่นไงดูลีลาสะบัดถุงซิสะบัดทีหนึ่งยับตั้งแต่ต้นจนปลายเลยเอามาใส่เข้าไปดูซิว่าจะผ่านการคิว
จะหมดเวลาแล้วอ่ะ
ซี Quality Control
เหลืออีกแค่สิบห้าวิเท่านั้น
มากน้อยแค่ไหนนะอืม โอ้ตายตาย
สิบ
ว้าย
เก้าแปด
ตื่นเต้น
เจ็ด
เอาเร็ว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 คงได้ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วล่ะเอาให้สมบูรณ์แล้ว
หก ห้า สี่ สามสองหมดเวลาค่ะ หยุดเลยทุกคน
เวลาหมดหมดเวลาดูจากสายตาน่าจะมีงานที่ไม่ผ่านการควบคุมมาตรฐานอยู่บ้างพี่นกจ๋า หนูไม่ได้เสียมนะจ๊ะแต่เคี้ยวเคี้ยวเข้มเข้มหน่อยจ้ะไม่เป๊ะไม่ผ่านนะจ๊ะตายตายไปดูกันว่าจะทำได้คนละกี่ตัว
เอาละค่ะให้พี่นกตรวจความเรียบร้อยเลยว่าจะให้ของใครเท่าไหร่
มามา ดูจริงๆดูแล้วดูจากสายตาก็น่าจะรู้คะแนนแล้วนะคะ อ่ะแต่ว่าทีนี้ด้วยด้วยการ
ค่ะ
เราตรวจเช็คงานเนี่ยอาจจะต้องตรวจเช็คงานอย่างละเอียดมาเลย
ค่ะ
ของคุณวุ้นเส้นนะคะ จะพับไปได้หนึ่งสองสามสี่ตัว
อ๋อเมื่อกี้
สี่
เมื่อกี้ลมเข้าค่ะพี่โทษที
อ๋อลมเข้าใช่ไหม
เป่าลมเข้าไป
อ่ะ เอ่อโอเคไซส์ M แพ็คออกมาแล้วเป็นประมาณนี้นะคะ
พี่ลมมันเข้าจริงๆเมื่อกี้อะตอนขยับอะ
อ่ะลงอ่ะให้เวลาให้เวลาอีกนิดนึง
ขอบ้าง
อ่าโอเค
ลิ้นด้วยลิ้น
คือถ้าเป็นถ้าเป็นประมาณนี้ถ้าพับออกมาแล้วเป็นประมาณนี้ถือว่าโอเคค่ะยังผ่านอยู่นะคะหนึ่งตัวไซส์ M อันนี้ก็ผ่านค่ะ ถือว่าโอเคไม่น่าไม่ดูดูไม่น่าเกลียดมากนะคะอันนี้ค่ะ
ไม่น่าเกลียดมาก
ไม่ได้เขียน
อันนี้ไซส์ S เรียบร้อยค่ะถือว่าผ่าน ไซส์ S ตัวนี้ค่ะตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดนะคะเพราะว่าพลิกท้ายเนี่ยเกือบจะสุดถุง
โอ้โห
อือหือ
พลิกพอดี
มันละเอียดขนาดนั้นจริงเหรอ
อ๋อต้องสุดถุงเหรอ
ใช่เกือบเกือบค่ะเกือบเกือบจะสุดถุงแล้วก็จะต้องเห็นป้ายป้ายแบรนด์ชัดเจนรอบนี้นะคะจะให้ เอ่อเป็นคะแนนตัวละสองคะแนนของคุณวุ้นเส้นเนี่ยแพ็คได้สี่ตัวก็คือได้แปดคะแนนค่ะ
ค่ะ เย้มีแปดคะแนน
อ่าแล้วก็ของคุณแป้งนะคะ เดี๋ยวขอดูชัดๆหน่อย ไซส์ M
มันก็ได้ค่ะมันแค่ดูเร็วๆเร็วๆแค่นั้นนะคะ
ไซส์ M อืม อ่าไซส์ M เหลือถ้าเหลือขนาดนี้นะถือว่าไม่ผ่านนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว
งั้นก็คงไม่ผ่านสักตัวค่ะเพราะว่ากะคิดว่าเพราะว่าทุกตัวเนี่ยพับเกินไปทุกตัวเลยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยเกินนี่ก็เกินเนี่ย
อันนี้อันนี้ถือว่าโอเคอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ถือว่าผ่านนะคะเพราะว่าเป็นไซส์
คะแนนเต็ม
M ใช่ไหมคะแล้วก็ข้างหลัง แต่ข้างหน้าผ่านโอเคค่ะอันนี้ให้ผ่านค่ะได้หนึ่ง
เอามันต้องเท่ากันเหรอคะไม่สอนแล้วคะตอนสอน
หนึ่งตัวหนึ่งตัวค่ะไซส์ S ผ่านค่ะ อ่าโอเคถือว่าผ่าน ผ่านสอง
นี่ก็เหลือพอๆกันนะคะ
แต่ว่าเวลาเวลาเราดูแล้วเนี่ยอันนี้มันจะเหลือค่อนข้างเยอะแล้วก็อ่าปลายลิ้นอย่างเงี้ยค่ะถุงปลายลิ้นเนี่ย มันไม่สามารถ อันนี้ก็คือไม่ผ่านค่ะไม่ผ่าน
แป๊บนึงค่ะขอแลกกันค่ะ
อันนี้ไปก็ไม่ผ่านแล้วค่ะ
นางฟ้าแป้งจ้าอย่ามาตลกจ้ามาเปลี่ยนถุงอะไรกันตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาละเอาละจบแค่นี้นะจ๊ะสรุปกันชัดๆกันเลยดีกว่ารอบที่สองสาวแป้งทำไปได้สองตัวคูณสองคะแนนรวมเป็นสี่คะแนนรวมคะแนนรอบที่แล้วอีกสี่คะแนนเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นแปดคะแนน ส่วนสาววุ้นเส้นทำไปได้สี่ตัวคูณสองคะแนนเป็นแปดคะแนนรวมคะแนนรอบที่แล้วอีกสามคะแนนเป็นคะแนนทั้งหมดทั้งสิ้นสิบเอ็ดคะแนนสาววุ้นเส้นเป็นผู้ชนะในวันนี้
และสรุปคะแนนในวันนี้นะคะวุ้นเส้นเป็นผู้ชนะไปทำคะแนนไปได้ สิบเอ็ด คะแนนเราทำให้เราได้เงินไปบริจาคให้กับมูลนิธิสายใจไทยทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นกกับร้านชีสบูติกมากนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็มาสอนพวกเราในการเปิดร้านห้องเสื้อนะคะ ก็ใครที่สนใจก็มาได้นะคะที่ไหนคะ
ที่ซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะนาคนิวาสห้าค่ะ
ค่ะ
ตึกสีชมพูค่ะมาใช้บริการได้เลย
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านะคะ ภารกิจของเราสามคนจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามในรายการนางฟ้าเดินดินนะคะ วันนี้เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่างแป้งนี่แป้งตัดเสื้อใส่เองบ่อยๆเนี่ยรู้เรื่องเยอะไหม
ก็ปกติแล้วสไตล์ที่ตัดก็จะเป็นสไตล์แปลกๆก็จะไม่มีชื่อรุ่นชื่อแบบอะไรอย่างนี้
สไตล์แป้งแป้งสไตล์
เป็นเป็นสไตล์
คล้ายๆกังนัมสไตล์อย่างนั้นเลย
อะไรประมาณนั้น
อันนี้คร่าวๆอันนี้คร่าวๆเป็นเป็นเหมือนแบบแนวคร่าวๆให้ดู
อยากรู้
อุ้ยหน้าอกยี่ห้า
เฮ้ยเลว
วุ้นเส้นเธอจะสามารถทำได้หรือไม่
เมื่อยหลังจังเลยอะ
เมื่อยหลังแล้วนะคะ ส่วนอังกีฬาก็
กลับบ้านให้ผัวนวด
ทำทำได้เร็วรวดเร็วมาก
หัวไม่อยู่